ขึ้นมาต้องมาเปิด
อัปเดตตลอดเวลา
organizer ว่า วันนี้ทำอะไร
ไม่เหมือนกัน
Admission มันจะต้องตรงไหน
อยู่ด้านล่าง
ชั้นกลาง
เพราะฉะนั้นเนี่ย นี่ก็ปีสี่มั้งสี่ นี่ก็สี่นั่นสาม เพราะฉะนั้นปีสามปีสี่อยู่ละแวกเนี้ยจะประมาณว่าสักสองในห้าวันอาจจะอยู่แถวเนี้ยเลยอ่ะ เออจมอยู่อย่างเงี้ยเลย
แล้ววันที่เหลือไปไหนอะคะ
ก็มีเลคเชอร์บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เออแล้วก็เลคเชอร์ก็จะเป็นลักษณะแบบ เรียนค่อนข้างหนักอ่ะ เพราะว่ามันจะเป็นหนึ่งหน่วยกิตอ่ะ เออ ไปประมาณสักสิบกว่าหน่วยกิตอย่างเงี้ยนะคะ แล้วเวลาสอบทีก็คือสอบสบาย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 ไป ห้าวันติดกันแบบโอ้ อ่าน
นะคะให้กับคนไข้ในอนาคตแต่ว่าก็ฝึกทำก่อนแล้วก็ต้อง คือลองทำด้วยตัวเองแต่อีกหน่อยอนาคตก็คงอาจจะส่งไปข้างนอกอะไรก็ได้นะ
คือเป็นเครื่องมือ
เครื่องมือ เอ่อเขาเรียกฟันเกี่ยวกับนอนจัดฟัน หรือรักษาอาการปวดกล้ามเนื้อขากรรไกรอะไรพวกนี้ค่ะ อันนี้พี่เขากำลังฝึกแต่งอยู่ อืมก็ ยังเริ่มเริ่ม สนุก
เขาอยากลงเหมือนเด็กดี ก็ถ้าในแลบเนี่ยเราได้ จริงๆแล้ว แต่ว่า ณตอนนี้ไม่แน่ใจ ทำเองว่าคะ
เนี่ยค่ะพออัดออกมาเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็จะเอามาใส่กันเองจับคู่เขาก็จะต้องเรียนรู้การใส่เพราะว่ามันไม่ใส่ง่ายมันต้องปรับให้ฟันโผล่ซี่อย่างเงี้ยค่ะพวกนี้ ก็จะดีค่ะ สอบไม่ได้แล้วเราไปเครื่องกัน
ก็บางคนอาจารย์ตอนแรกทำที่นี่ใช่ไหมคะมันที่ปาก
ใช่ใช่ คลินิกกัน คลินิกแล้วก็ นี่ค่ะ พอนี้เสร็จเรียบร้อยก็กลับไปที่คลินิก
นี่ตัวที่ล็อกเนี่ยก็คือตรงนี้ เออซึ่งปริมาณต้องพอดีพอดีเพราะถ้าเยอะไปก็ใส่ไม่ลง ถ้าน้อยไปใส่ปุ๊บก็หลุดเลย อะไรประมาณนี้ ก็หลักการคล้ายๆกับเรา ถ้าเป็นมาเป็นคณะอื่นก็จะจบแล้ว
อ๋อใช่
คณะเราอย่างเงี้ย
อย่างของเราคือพอไปปีห้าปีหกก็คือต้องไป
ก็ส่วนใหญ่ main หลักก็จะอยู่คลินิกแหละจะไปอยู่ตรงคลินิกเป็นหลักใช้ชีวิต
อยู่คลินิกที่นี่หรือว่า
ที่ตึกข้างๆอะค่ะเดี๋ยวบ่ายเราไปกัน
ไม่เหมือนแบบอย่างแพทย์
ไม่ไม่รู้จะไปที่ไหนไม่เจอนะคะ
ได้
ตอนอยู่ เออไม่เคยโดนมาแค่นั้นอ่ะเออก็ไม่รู้ว่าต้องมาเรียนอะไรนักหนาตั้งหกปีอะไรอย่างเงี้ย พอมาเรียนก็อ๋อเออมันมีเยอะกว่านั้นนะ ประมาณนั้นแต่แต่ว่าไม่ พี่ว่าถ้าแค่ถ้าอยากทำอ่ะ ความเก่งไม่ได้ว่าต้องฉลาดไวอะไรแต่ว่าต้องต้องใจรักนิดนึง
พอขึ้นปีสามปีสี่มีได้เรียนอะไรที่แบบคลายเครียดบ้างไหมคะ
มีไหมน้องใครเครียด ร้องเพลงมั้ย งั้นก็
ตอนนี้ไปเดินไหนมา ก็ไปหาอาจารย์ใหญ่มา ก็เหมือนไปหาคนมาเลย แล้วก็ไปแลบฟังอยู่นะคะ
อ่าฮะอันนี้อยากเข้าทันตะ
มีคนเลยอยากเข้า น่าสนุกอ่ะ พี่ไม่ทำสนุกไหม สนุก ทำไม่สนุกเหรอคะ
ปวดหลังปวดทุกส่วน
ถ้าไม่ดีมันก็ไม่ปวดอ่ะ อันนี้ก็หลับไงก็ฟันเพื่อนๆกัน อืมกินกันเองกินกันเองสนุกสนานเลย เลิกกัน จะโดนพิมพ์ปากวะ ตัดแล้วเพดาน ใช่แล้ว
อย่างอย่างอย่างโปรเจกต์นี้
ก็แบบเราก็ต้องไปลองแล้วก็เอาลงมาแปลง
ในเขตชุมชนเพราะตอนแรกชาวบ้านก็แบบ
นะคะเมื่อกี้ไปเจออะไรกันมาบ้างคะ
เมื่อกี้ก็แรกเลยก็ไปเจออาจารย์ใหญ่อะค่ะ แล้วก็ห้องที่เขาเรียนพวก anatomy พวกกายวิภาคศาสตร์ แล้วก็ไปที่เขาทำแลบกันก็มีแบบแลบอะไรอะห้างเด็ก แล้วก็มีไอ้แผ่น รอนฟันกับไอ้เรื่องอะไรอะการสบฟัน ก็ไปดูแลบมาแล้วก็ตอนนี้เรามาอยู่ตรงตึกที่เขาเรียนของปริญญาโท ตึกหรูมาก
แล้วก็ไปรอบๆครับ
ใช่แล้ว ไปพูดอะไรนิดนึง
ก็ไปเจอรุ่นพี่ครับ ก็ทำให้มีกำลังใจครับ รุ่นพี่เขาเป็นไอดอล
จะบอกว่ารุ่นพี่คณะนี้แบบหล่อทุกคนเลยอะ
คณะนี้มีแต่คนหน้าตาดีๆ
ใช่ไหมจุฬาก็ต้องเป็นหนึ่งในนั้น
เลยทำให้เราอยากเข้าไปเรียนมากขึ้นใช่ไหมคะ
ใช่
เพราะว่ารุ่นพี่ อืมรุ่นพี่เก่งรุ่นพี่เก่งนะ
เกี่ยว พี่เก่ง ใช่เมื่อกี้แบบเจอพี่ที่แบบรู้จักกันอะไรเงี้ยค่ะแบบพี่เขาก็แบบพา
คนไหนเจอรุ่นพี่
ได้เห็นพี่ๆเขาทำปฏิบัติทำกันเมื่อกี้อยากลองไปทำกันบ้างไหม
อยากมากดูน่าสนุกมาก
แต่กลัวของเขาเลย
เดี๋ยวที่เขาทำใหม่หมดเลยใช่ไหม
ไฟไหม้เหรอ
เออไฟไหม้ ที่เขาจะเผาห้องกันค่ะ
นะคะ ด้านหลังสวนนี้ก็คือข้างล่างเป็นห้องน้ำแล้วก็เดินรอบนอกเดินเล่นได้ค่ะ ที่ทำคนไข้ อาจจะต้องไม่ต้อง โซนนี้จะเป็นโซน aesthetic นะคะเกี่ยวกับความสวยงาม แล้วก็เดินไป ตรงนี้ก็จะเป็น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 เอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ค่ะเป็น ซี ที สแกนตรงนี้จะดูหน้าจอนะคะคนไข้แล้วตรงนี้จะเป็นเครื่อง พอยิงตรงนี้แล้วจะไปโชว์ตรงด้านห้องนี้นะคะ อย่างพวกเครื่องมือที่นึ่งแล้วก็จะแบ่งโซนนะคะโซนสกปรกกับโซนสะอาดสะอาดต้องอยู่โซนนี้แต่มันจะแคบนิดนึงค่ะโอเค ตามนี้เลย ทุกอย่าง ค่ะ ค่ะด้านหลังด้านหลังเข้าไปก็คือจะออกไปด้านหลังนี่จะเป็นห้องสตูเราจะมีห้องสตูถ่ายรูปของเราเองนะคะจะมีครบวงจรเลยสตูเป็นแบบใหญ่เลย
หน้าตรงหน้าข้างอะไรเงี้ยถ่ายรูปตอนยิ้มตอนอะไร
ที่จะใช้งานผ่าตัดทั้งหมดเลย ก็จะมี การ อ่า ตัวอย่าง unit ให้ดูนี่คือ unit ของเรา ที่ราคาแพง เพราะว่ามันมีระบบวงจรทุกอย่างเลยค่ะสามารถยิงฟิล์มเข้าไปในหน้าจอที่เวลาถ่ายเอ็กซเรย์ปกติแล้วจะดูเป็นฟิล์มใช่ไหมคะ
อ๋อ
แต่เราจะดูเป็นหน้าจอตรงนี้ก็คือคุณหมอไม่ต้องมาดูฟิล์ม ก็คือมันจะยิงจากห้องตรงนู้นเข้ามาตรงนี้ได้เลยค่ะ โอ้โห ก็อันนี้ จะครบวงจรหมดเลย ค่ะเข้ามาดูได้ ของจะเยอะมาก อันนี้พี่ตุ๋มเป็นเจ้าหน้าที่แลบของเราค่ะ น้องเขามาดู เขาจะทำงานทุกอย่างถ้ามีการ ทำนอกปากเขาจะมาทำตรงนี้ค่ะ นะคะก็มีการ ฉายกล้องฉายอะไรตรงหน้าจอตรงนี้ แล้วเครื่องทุกอย่างก็คือครบหมดเลย เนาะอ่านห้องอาจจะแคบ
อย่างตรงนี้คือมีเรียนอะไรด้วยคะ ถ้าเป็นปริญญาโทคือมีเรียนแบบนี้
ค่ะเขาก็จะมีเรียนทำแลบด้วย มีแลบด้วยมีทั้งเรียนมีทั้งแลบมีทั้งคนไข้สามอย่างค่ะ
ที่เอาไว้ขัดเรื่องของอุดฟันอะไรอย่างเงี้ยนี่ก็เป็นตัวไว้เชื่อเชื่อมยุควัสดุ น่าจะเคยอุดฟันกันเนาะ เอออุดฟันก็จะมีอุด amalgam อุดเป็นอะไรเงี้ยค่ะเรซิน composite นี่สีอุดฟันอะไรประมาณนี้ค่ะ เพราะนี่อุปกรณ์บางวัน